คนรุ่นนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ สุดท้ายหัวหน้าวัดใครดีหรือไม่ดีนั่นก็เกิดจากการนินทา
This is Podcast with Zulfat Fazlan.
เดี๋ยวต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรดี ตั้งชื่อว่าอะไรดี
อย่า
Podcast Fit Fuck Fit Fat Talk
แล้วแต่นะครับอันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรนะ
อันนี้เราอยู่กับผมนะครับก็ฟัดนะครับ แล้วก็พี่ชายผมนะครับ ฟิกนะครับ
ปรมาจารย์ปกติเขาเรียกว่าปรมาจารย์ฟิก
ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ฟิกนะครับ
นะครับในวงการ วงการการศึกษา
จบจากสำนักไหนครับเนี่ย ท่านปรมาจารย์ฟิก
<laughs>
จบจากสำนักไหนครับเนี่ย
เขาเรียกว่าปรมาจารย์เฉยๆ
ปรมาจารย์ฟิก
ปรมาจารย์ฟิกหรือไม่ก็ Grandmaster ฟิก
Grandmaster ฟิกนะครับ
อีกชื่อหนึ่งก็
คือ
Professor ฟิก
Professor ฟิกนะ
อืม
คือปกติคือในครอบครัวเราเนี่ยเราชอบคุยกันอยู่แล้วครับแล้วก็เราก็เลยคิดว่าแบบไอหัวข้อที่เราคุยกันในบ้านเนี่ยเราควรมาทำเป็นพอดแคสต์นะ
ใช่ ใช่
ใช่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเพราะว่าทุกคนเนี่ยคืออ่านหนังสือเยอะมากเหมือนผมก็อ่านหนังสือพี่ชายผมก็อ่านหนังสือนะ
วันนี้เนี่ยเรา จะมาแบ่งปันนะ แบ่งปันเกี่ยวกับความรู้ที่เราได้ จากหนังสือ
ใช่อ่านหนังสือ
จากหนังสืออย่างเดียวแล้วก็จากประสบการณ์ ถูกต้องไหมก็คือเราแค่แบ่งปันนะครับ
ใช่
แล้วก็เราอาจจะก๊อปแล้วก็ paste ก็ได้นะก๊อปแล้วก็วางก๊อปแล้วก็วางแต่ในที่นี้ก็คือว่าเราจะบอกว่าความรู้ของเราทั้งสิ้นเนี่ยมันเกิดจากที่เราทดลอง อ่านแล้วก็ทดลองอ่านแล้วก็ทดลองถูกต้องไหมพัด
ใช่ใช่หัวข้อวันนี้ครับมาเรามา topic วันนี้ดีกว่า topic วันนี้ครับก็คือ อยู่ให้เป็นและเราก็จะได้ทุกอย่างที่เราต้องการ
อันนี้มันนักการเมืองหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่หมายถึงวันนี้คืออยู่ให้เป็นก็คือเป็นทักษะที่แบบ
<laughs>
ที่ เราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเอง
ใช่
ที่เรารู้สึกว่ายุคนี้เนี่ยคือเราทั้งคู่เนี่ยเคยเป็นลูกน้องคนใช่ไหมแล้วก็เราก็เคยเป็นหัวหน้าคนแล้วก็
อืม
ต่อพอเรารับสมัครครูใหม่ๆแล้วว่าบุคลากรใหม่ๆเนี่ยคือเราเห็นได้ชัดเลยว่า คนรุ่นนี้เนี่ยรุ่นผมด้วยนะไม่ได้บอกว่ารุ่นเด็กรุ่นใหม่นะคือรุ่นผมเนี่ยส่วนมากเนี่ย ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
ใช่
พูด
ไม่ใช่เฉพาะ รุ่นใหม่อย่างเดียวนะรุ่นแก่ก็มี
ใช่ไหมรุ่นแก่ก็มี
เรากำลังจะบอกว่าวุฒิภาวะของสมัยนี้เนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะเด็กวัยรุ่นอย่างเดียว
ใช่
วัยรุ่นเนี่ยมันอาจเกิดจากฮอร์โมนใช่ไหม ฮอร์โมนยิ่งสูงแสดงว่าอารมณ์ของเขาก็ยิ่งแปรปรวน
แปรปรวน
ก็เหมือนคนที่ชอบฉีดฮอร์โมนนะคนที่ฉีดฮอร์โมนเนี่ยอารมณ์ของพวกเขาจะแปรปรวนเหมือนนักเล่นกล้ามไหม
ใช่
ถ้าตะกิดนิดนึง เดี๋ยวโดนใช่
ทำไมฮอร์โมนเกิดขึ้นแค่เฉพาะวัยรุ่นคนแก่ก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมแต่โอกาสที่จะฮอร์โมนพลุ่งพล่านกว่าก็คือวัยรุ่น
อ่าไม่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยมันจะสูงใช่ไหม
อืม
ช่วงแก่เนี่ยมันก็จะลดลงเหมือนเขาเรียกว่าฮอร์โมนการเจริญเติบโต
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า คนแก่ไม่มีฮอร์โมนมีแต่มีฮอร์โมนน้อยอ่ะถ้าอยากรู้เรื่องฮอร์โมนเนี่ยมันมีหนังสือต่างหาก อันนี้หนังสืออะไรจำไม่ได้แล้วแต่อันนี้มันเกี่ยวกับฮอร์โมนต่างหากเลยเขาบอกว่าคนฮอร์โมน วัยรุ่นกับฮอร์โมนคนแก่ความอยากทางเพศของวัยรุ่นกับความอยากทางเพศของคนแก่ไม่เหมือนกัน อืม
ฮอร์โมนกับวุฒิภาวะเนี่ยเหมือนกันไหมเพราะว่าเราบางทีเราเห็นนะอ่ะวัยรุ่น ก็จริงแต่บางทีวุฒิภาวะเขาอาจจะสูงกว่าคนแก่ทั่วไป
อืม ใช่
มันต่างกันใช่ไหมวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องถามว่าอะไรคือวุฒิภาวะ
อ่า
เราต้องนิยามก่อนสำหรับฟัดเนี่ยฟัดคิดว่าอะไรคือวุฒิภาวะ
ทัศนคติ การคุมอารมณ์
สำหรับฟัดก็คือว่าเราอยากรู้ว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีวุฒิภาวะ
อืม
หนึ่งก็คือสำหรับฟัดก็คือ เขาคนนั้นสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้จริงไหม
ก็เกี่ยวเกี่ยว
ใช่หนึ่งในนั้นก็คือควบคุมอารมณ์
ใช่ อืม
ที่จริงแล้วอ่ะ การควบคุมอารมณ์เนี่ย มันมีงานวิจัยนะ
อืม
ในหนังสือของ อะไรอะอย่ารีบกินเกี่ยวกับมัชเมลโล่ เขาแบ่งจำพวก คนสองคน
อืม
มันมีงานวิจัยเขาเรียกว่างานวิจัยมัชเมลโล่
อืม
ก็คือว่าเขาแบ่งเป็นจำพวกสองคน สองกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ย เขาเอาพวกเด็กๆมา
อืม
ใช่ไหมกลุ่มที่สองก็เอาพวกเด็กๆมา
อืม
เอ๊ะเขาไม่ได้เชิงเปรียบเทียบนะ
อ่ารู้เหมือนมีสองกลุ่มในการทำวิจัย
ใช่แต่นี่เขาไม่ใช่เปรียบเทียบเขาเอาทั้งหมดมารวมกลุ่มมา
อ่า อ่า มารวมกัน
แล้วก็เขาถามเด็กว่า ตอนนี้เนี่ยมีมัชเมลโล่อยู่ในขวด
อืม
เด็กคนไหน ที่ อดทนนะประมาณ5นาทีหรือว่า10นาทีเนี่ยหลังจากที่เขาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะให้มัชเมลโล่2ขวดหมายถึงว่าสองชิ้น
นี่เด็กเด็กอายุประมาณไหน เด็กเล็กเลยใช่ไหม
อ่า
เด็กที่ชอบกินมัชเมลโล่
จำไม่ได้ ก็รู้สึกว่าเด็ก เด็กเล็กนะเด็กประถมเด็กอนุบาลช่วงนี้อ่าเขาจะเอาขวดเนี่ยในมัชเมลโล่จะมีในขวดมีมัชเมลโล่ใช่ไหม
ทม ว่าถ้าพูดถึงมัชเมลโล่น่าจะเป็นเด็กแหละเพราะว่าผู้ใหญ่ก็น่าจะเฉยๆพอเห็นมัชเมลโล่นะ
ก็ ใช่ใช่เขาเรียกว่าสิ่งยวนสิ่งเย้ายวน
เย้ายวน อ่า
เขาบอกว่าถ้าหากว่า เด็กคนไหนเขาถามเด็กถ้าหากว่าเด็กคนไหนเนี่ยสามารถอดทนได้หลังจากที่เขากลับมาเนี่ยก็จะให้มัชเมลโล่เป็นสองเท่าหรือว่าก็สองชิ้นนะ
อืม
เด็กบางคนเนี่ยในกลุ่มเด็กเด็กบางคนเนี่ย เขารอไม่ได้
อ่า
เขาควบคุมตัว
เองไม่ได้อยากกิน
ตัวเองไม่ได้อยากกินไปเปิดมัชเมลโล่กินกินเลย
อยากกินมัชเมลโล่ อืม
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาอดทน จนถึง นักผู้วิจัยเนี่ยเข้ามาในห้อง แล้วก็ผู้วิจัยก็ให้ผลตอบแทนสองเท่าก็คือมัชเมลโล่สองชิ้น
อันนี้เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยใช่ไหม
ไม่ใช่หลังจากที่เขาทำวิจัยปุ๊บเขาก็รู้ว่ามีเด็กสองชนิดสองกลุ่มหมายถึงว่า
อ๋อมีเด็กอีกคนหนึ่งที่ทนไม่ได้อีกคนนึงก็
เด็ก เด็กที่กินมัชเมลโล่เลย
อีกคนนึงก็
กับเด็กที่อดทน
ทนว่าได้
แล้วก็รอมัชเมลโล่ ชิ้นที่สองหมายถึงว่าเขารอให้กินสองชิ้นอ่ะ
อืมอืม
สรุปง่ายๆก็คือว่าจะมีเด็กที่อดทน
อืม
ในการรอกับเด็กที่ไม่อดทนในการรอ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็รอผลสำรวจ อีกประมาณหลายปีประมาณ20 ปีตรงจนเด็กพวกนี้เนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่
อ่า
เขาวัด แล้วก็ประเมินออกผลออกมาว่าเด็กที่ อดทนเนี่ย มีความสำเร็จมากกว่าเด็กที่ไม่อดทน
อ่า
ความสำเร็จนี่เขาดูตรงไหน เงินเดือน
อืม
อาชีพ การงานต่างๆเนี่ยเขาดูที่ตรงนั้นเขาบอกเขาดูว่าเด็กที่อดทนเนี่ยเงินเดือนของเด็กเนี่ยจะสูงกว่า
อืม
เด็กที่ไม่อดทน
อืม แล้วมันมีเบื้องหลังอะไรไหมระหว่างเด็กสองคนเนี้ยคือเด็ก อ่ะมีสองคนเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กคนไหนต้องสอนเด็กโตมายังไงถึงจะเป็นคนที่อดทนได้เขามีทำวิจัยไหมหมายถึงเขาอยากคือเขาทำวิจัยเนี่ยเขาก็ต้องอยากรู้ที่ไปที่มาใช่ไหม
เขาทำวิจัยเขาอยากรู้ว่าเด็กที่อดทนกับเด็กที่ไม่อดทนเนี่ยตอนที่เขาเติบโตมาปุ๊บเนี่ย ผลสุดท้ายเขาจะเป็นคนแบบไหน
อ่า แล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้เราเป็นเด็กที่อดทนเนี่ยอ่ะประเด็น
เขาบอกว่าในหนังสือเนี่ยเขาสรุปออกมาว่า เราอะต้องเป็นคนที่อดเปรี้ยวกินหวาน
อืม
มันเป็นการฝึกนิสัย
ใช่ใช่
ทุกๆที่เราเห็นอะไรที่เย้ายวนใจตรงหน้าเขาบอกว่าให้นึกถึงวิจัยนี้
อ่า
ถ้าหากว่าเราอดทนได้เนี่ย แสดงว่าเรา กำลังเป็นเด็กที่อดทนต่อมัชเมลโล่ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดใช่ไหม
อืม ลดความอ้วน อืมอืมอืม
เราลดความอ้วนอยู่จะกินอาหารฟาสต์ฟู้ด
ใช่ใช่ใช่
เด็กที่เป็นกินมัชเมลโล่เลยเนี่ยเขาอยากต้องกินอาหารที่อยู่ตรงหน้าใช่ไหม
ต้องอดทน ณตอนนั้น ใช่ใช่
แต่เด็กที่อดทนเขาจะรอที่เป้าหมายใหญ่
อืม
เขาบอกว่าใครก็ตามที่มีเป้าหมายใหญ่นะแล้วก็ไม่อดแล้วก็อดทน
อืม
ที่จะเดินต่อไปสู่เป้าหมายใหญ่เนี่ยคนพวกนี้เนี่ยจะมีผลสำเร็จในชีวิตของเขามากกว่าคนที่ไม่อดทน
อืม มันก็จริงนะเพราะว่า
ใช่
เราเห็นบทสัมภาษณ์หรือคนที่ร่ำรวยที่สุดอ่ะผมเคยไปดูสัมภาษณ์ของเจ้าสัวอะไรสักอย่างเจ้าสัวของเซเว่นนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะเขาก็เล่าตอนที่เขาอยู่
อืม
วัยรุ่นหนุ่มๆเนี่ยคือเขาเหมือนใช่เขาได้30
อืม
บาท
อืม
เขาก็จะกินแค่20 บาทก็จะเก็บอีกสิบบาท
จะบอกว่าใช่อดทนใช่ไหมเขาอดเปรี้ยวกินหวานเขามองที่อนาคตเขามองที่ปลายทางว่า
อืมใช่ อืม
อีก20 ปีข้างหน้าเขาจะเป็นคนแบบไหนเขาเรียกว่าการตั้งเป้าหมายระยะยาว
อืม อ่า แต่ยุคนี้หาคนประเภทนี้ยากมากเพราะว่าอะไรครับ สิ่งเดียวเขาจะมีเขาเรียกว่าศัพท์หนึ่งที่บอกว่ายุคนี้หาเงินได้ง่าย คือ คนในยุคนี้หาตังค์รายได้แบบเยอะๆอะได้ง่ายมากแต่ก็ใช้เยอะเหมือนกัน
อืม ใช
แต่เราเคยเป็นแบบนั้นพอเราได้เงินมาเยอะเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากใช้
่ ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าเออเงินมันหาได้อะ
เขาเรียกว่าคนพวกนี้เขาเรียกว่าคน กลุ่มคนที่ชอบกินมัชเมลโล่อยู่ตรงหน้า
อ๋อ
อ่าถ้าคนที่อดทนต่อมัชเมลโล่เนี่ยก็คือเรียกว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั่นแหละ อ่าคนทั่วไปเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือ เขาจะทำอะไรเขา คิดถึงปลายทาง
อืมอืมถึง
ว่าสิ่งที่เขาเลือกในเส้นทางนี้เนี่ย มันผลสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน
อ่า
จริงไหม
ใช่ใช่จำได้ผมจำได้ที่จำได้ตอนนั้นคือ
ใช่
ช่วงนั้นถ้าไปขออะไรไปขอตังค์มีปะ
อืม
<laughs> มันอยากอยากอะไรอ่ะอยากไปอยากขอตังค์มีไปอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตังคุณแม่ฮะ
เออตังค์อยากตังค์ของคุณแม่ใช่ไหมไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วตอนนั้นก็ใจร้อนมากก็ไปพี่ก็บอกว่าเออหน้าที่ของเราคือเราอยากได้อะไรเราอยากได้ตังค์ใช่ไหม
อ่า อืม อืม
เราได้ตังค์ไหมอะ <laughs> เออสุดท้ายแม่จะบ่นมาอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเราก็ได้ตังค์
อืม ใช่ ใช่
<laughs> แล้วจะไปเดือดร้อนทำไมจะไปแบบใจร้อนทำไมใช่ไหม
ใช่
คือ
ถ้าเราพูดถึงเรื่องอารมณ์นะ
อืม
ก็คือว่า เมื่อกี้เกี่ยวกับการอดทนใช่ไหม
อ่า
เราอดทน ถ้าเจออุปสรรคอะไรอดทนเหมือนกันถ้าเราเจอ คำบ่นหรือว่าอะไรถ้าเราอดทนเนี่ยถ้าเราอยากอดทนนะเราต้องรู้ว่าเป้าหมายปลายทางเราคืออะไร
อืม อืม how to อดทนก็คือจินตนาก่อนว่าจินตนาต้องรู้ก่อนว่าเออเราอยากได้อะไร
อ่า ใช่เป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไร
อืมอ่า
บางคนเนี่ย ที่เขาไม่ค่อยอดทนเนี่ยแล้วก็โต้ตอบเนี่ยเขาไม่รู้แล้วก็เขาก็ใช้อารมณ์ชั่ววูบอย่างเงี้ย สุดท้ายเขาก็ เหมือนคนทั่วไปที่ชอบอะไรอะกินมัชเมลโล่
อืมอืม
ใช่ไหม คนที่ไม่อดทนเนี่ยเขาเรียกว่าคนที่ชอบกินมัชเมลโล่อยู่ตรงหน้า
อืม
ก็คือว่า สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเราต้องถามตัวเองว่า มัชเมลโล่ที่ใหญ่ของเราเนี่ยคืออะไรเป้าหมายของเราในการทำอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็น ลดความอ้วน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นการงานเนี่ย
อืม
เราลองถามตัวเองที่ว่า เราเนี่ย จุดหมายปลายทางเราต้องการอะไรกันแน่ถ้าหากว่าเรารู้จุดหมายปลายทางเนี่ย จากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน มันไม่มีหรอกคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ในโลกนี้ไม่มีหรอกคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มันมีแต่คนที่ไม่อดทนแล้วก็หยุดกลางทาง
อืม
ถูกต้องไหม
consistent
ใช่
อันนี้อดทนในการทำอะไรสักอย่างใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราโดนกระทำล่ะ
ใช่เหมือน
อย่างที่ทำงานเราโดนโอ้รุ่นพี่กลางมือที่มันต่อว่าเนี่ยเราต้องทนไหม
อันนั้น คนละด้านกันอันนี้เราคุยเรื่องเป้าหมาย
อ่ะก็คนละเรื่อง
เป้าหมายของเราสมมติเป้าหมายของเราคือบนยอดเขาใช่ไหม
อ่า อืม
ยอดเขาของเรายิ่งสูงเท่าไหร่เราต้องเดินมันต่อไป
ก็เหมือนที่ทำงานใช่ไหมเราอยากอยู่ได้เงินเดือนเยอะเราอยากเลื่อนขั้น
ใช่ ใช่
เราโดนเจ้านายว่าเจ้านายเราก็ต้องอดทน
แล้วต้องอดทนแล้วก็
ใช่ไหม บางคนก็คือ
อดทนแล้วก็เปลี่ยนแปลง ใช่
อืม
เราต้องเปลี่ยนแปลงด้วย
ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยแต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วเขาไม่มองไม่เห็น
ใช่ อ่าถ้าความสัมพันธ์เนี่ยมันอีกละคนละแบบนะ
อีกแบบหนึ่ง
เมื่อกี้ เราคุยเรื่องเป้าหมายใช่ไหมแต่ถ้าคุยเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย
อืม
มันมีอีกวิธีหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อกี้ถ้าเราเป้าหมายเราก็ต้องเลือกเส้นทางว่าอ๋อ เป้าหมายเนี่ยเราต้องอดทนแล้วก็เดินต่อไปให้ถูกทางอันนี้คือเป้าหมาย
อืม อืม
ส่วนคนที่ชอบบูลลี่คนที่ชอบมาแซะเราอันเนี้ยมันคือเกี่ยวกับ
อ่า
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
ทุกเป้าหมายอะมันจะมีปัญหาเฉพาะหน้าขั้นอยู่ขั้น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 ใช่ไหม
อ่า
เราแก้ปัญหาหนึ่งขั้นแสดงว่าเรา up แล้วหนึ่งเลเวล
แล้วเราจะรับมือกับคนพวกนี้ได้ยังไงอ่ะอย่างเช่นอะของฟัดนะประสบการณ์เองเหมือนฟัดเคยทำงานที่ร้านกาแฟอะไรเงี้ยคือตอนนั้นอะฟัดทำงานแรกๆใช่ไหมฟัดก็เป็นคนอดทนแหละก็คือเฝ้าก็คือเขาด่าเขาบ่นอะไรแล้วก็อดทนไม่ได้เถียงไม่ได้อะไร
อ่า อืม
สุดท้ายพอเราทำพออะไรนิดหน่อยๆก็จะลงที่เรา
อันนั้นเขาเรียกว่าอดทนมันคนละด้านอันนั้น
อันนี้คืออดทนที่ดีไหมหรือว่าไม่ดีหรือว่ายังไงหรือว่าเราต้องโต้ตอบ
เรา เราต้องถามว่าเราชอบไหม
ไม่ชอบไม่โอเคไม่มีใครก็ชอบ
ใช่ถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราแบบว่ามันมีบางคนที่แบบว่าเขา ไม่ชอบตอบตอบไงเขาชอบเขาไม่ชอบโต้ตอบ
อืม ใช่
แสดงว่าเขาอ่ะถ้าเขาโดนว่าเขาก็เฉยเฉย
แต่มันมีบางคนไม่ชอบโต้ตอบโดนว่าแต่เขาเอามาเก็บก็เครียด
ใช่อันนั้นเนี่ยเขาไม่ชอบไงเขาหมายถึงว่าเขาไม่ชอบคำที่โดนว่าใช่ไหม
อ่ะ อ่าอ่า
รู้สึกว่าทุกคนก็ไม่ชอบคำที่โดนว่า
ใช่ทุกคนก็ไม่ชอบ
อันนี้แสดงว่าเราต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์
อ่า
มามันคนละอย่างกันกับความอดทนที่เราจะได้ความฝันนะ
ต้องทำยังไง อ่าคนละอย่างกัน
ใช่
อันนั้นก็คืออดทนเพื่อบรรลุเป้าหมายแต่อันนี้อดทนในที่ทำงานเราก็ต้องแก้ด้วยความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหม
ทุกความหมาย ใช่ ถ้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์เราต้องแก้ปัญหา
อืม แก้ยังไงครับ
มาถ้าอดทนเนี่ยอดทนเราต้องไปที่เป้าหมายใช่ไหม
อ่า
ถ้าความสัมพันธ์เราต้องแก้ที่ ปัญหาก็คือว่าสมมติ
อืม
เรามีปัญหาเรื่องอะไรล่ะกับเพื่อนเรา
อ่าคุยกับเพื่อนไม่เป็นบางทีอะคนทำงานอะไรเงี้ยเขาทำงานเก่ง
หมายถึงว่าอยากคุยอยากตักเตือนหรือว่าอยากชวนคุย
ใช่ ปัญหาก็คือตรงนี้เวลาเราทำงานเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนที่ทำงานเก่งจะไม่ค่อยพูด จะไม่ค่อยพูดเก่งใช่ไหมจะไม่ค่อยพูดแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่า อยากเพิ่มทักษะ
ในการ
ชวนคุย
อ่ะง่ายๆประจบประแจงเจ้านายอ่ะง่ายๆประจบประแจงเจ้านาย
แล้วเป้าหมายคืออะไรล่ะ
เป้าหมายประจบประแจงเพื่อไม่ให้เราโดนการเมืองที่ทำงาน
อันนี้ก็คือเป้าหมายก็คือเราจะให้ความสัมพันธ์ที่ดีถูกต้องไหม
ใช่ใช่
ก็คือว่าเราอยากให้อันนี้เราจะคุยเรื่องของ วิธีการเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน
อ่า ใช่แต่ปัญหาในทำงานแบบนี้ถ้าจะเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยคนในทำงานส่วนมากชอบนินทาคน
ถูกต้องไหม
แต่เราไม่นินทาคนไงใช่ไหมสุดท้ายเราก็ต้องแยกออกมาอยู่คนคนเดียวของเราสุดท้ายพวกที่นินทาก็นินทาก็พอเราไม่อยู่ตรงนั้นเขาก็นินทาเราเราก็โดนโดนโดนตลอด
อืม อืม อืม
ทีนี้เราต้องทำยังไงต้องรับมือยังไง
อืม หมายถึงว่าถ้าเราไม่ร่วมวงเราโดนนินทาอย่างนี้เหรอ
ใช่ ถ้าเราไม่รู้ว่าหมดเราก็โดนนินทาเราก็จะดูเขาก็จะมองว่าเราแย่ตลอด
อ๋ออันนี้ไม่หมายถึงว่าเราแล้วถ้าเราร่วมวงเคยร่วมวงไหม
เคยร่วมวง
แล้วก็เราคุยเรื่องอะไรอ่ะ
เราก็ต้องไปนินทากับเขาด้วยแล้วซึ่งเราไม่ชอบไง
แสดงว่าเราก็เอาหัวข้ออื่นนะคุย ที่ส่วนมากเขาที่เขาคุยกันอ่ะเขาไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรไง
ใช่แต่ส่วนมากเขาที่เขาเรื่องนินทา
เราก็ ถ้า ค่า ในหนังสือมันมีหนังสือของอะไรเนี่ยของ จำไม่ได้แล้วเกี่ยวกับโน้มน้าวใจเขาบอกว่าถ้าหากว่าต้องการให้ใครบางคนเนี่ย
อ่า อืม
เปลี่ยนพฤติกรรม
อ่า
เราต้อง ใส่พฤติกรรมที่เราต้องการแล้วเราต้องการให้พวกเขาทำอะไร
ไม่รู้
ไม่ใช่
แค่อยากเข้าวง
อ่าเอาฟัดชอบคุยเรื่องอะไร
คือบางทีอะพอเราคุยเรื่องอื่นเนี่ยเขาไม่เก็ตไงเข้าใจไหมพวกเขาไม่ชอบพวกเขาไม่
พว กเขาชอบเรื่องอะไร
นินทา
ไม่ใช่ลองนอกเหนือจากนินทาหมายถึงว่าหนังเขาชอบดูหนังอะไร
อ่า
ฟุตบอลชอบทีมอะไรเราอ่ะเราเปลี่ยนเป้าหมายแทน
อ่า
ในหนังสือ รู้สึกว่าหนังสืออะไรจำไม่ได้แล้ว มันเกี่ยวกับจิตวิทยานี่แหละ
อืม
รู้สึกว่าในหนังสือโรเบิร์ตเชลดินีถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ก็คือว่าถ้าเราต้องการให้ใครเปลี่ยนพฤติกรรม
อ่า
เราต้องเปลี่ยน เป้าหมายไม่ต้องไป ซ้ำเติมพฤติกรรมของเขาสมมุติเขาชอบนินทามันไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปคุย ไป
ไปนินทากับเขาด้วย
ต่อว่าเขาว่า นินทาทำไมหมายถึงไปตอบย้ำเขาเราต้องเปลี่ยนเรื่องคุยเราต้องการอะไรอ่ะเราต้องการให้เราคุยแบบสบายๆฮะ
อ่า ใช่
เราไปดูสังเกตที่ว่าเขาชอบเรื่องอะไรว่าคุยเจอหน้าเขาก็คุยเรื่องเขาชอบเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
อ่า
ก็คุยเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
ชอบลำวงชอบอะไรอย่างนี้
บางคน ใช่เราก็คุยที่เขานินทาเพราะว่าเขาอ่ะไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร
แต่ในนี้คือเขาอยู่ในกลุ่มเยอะไงแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันไง อ่าอย่างเช่นพวกผู้หญิงเนี่ยเหมือนเราอ่ะผู้ชายใช่ไหมเราก็ชอบบอลเราชอบดูการ์ตูนแต่ผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบพวกนั้นแหละแล้วสมมติว่าในที่ทำงานมีแต่ผู้หญิง
อ่า ต้องเฉลี่ยแหละ
อ่า
เฉลี่ยส่วนมากผู้หญิงชอบดาราเกาหลีไหม
คงไม่รู้บางคนก็มีไม่ชอบ
แสดงว่าสมมติมีห้าคน
ไม่ทุกคน อ่า
เราถามว่ารู้จักจงกุ๊กไหมอันนี้สมมติ
<laughs> เนี่ย
ตัวอย่างเขาเรียกว่ามันเป็นการเก็บข้อมูลวิธีการเก็บข้อมูลก็คือมันมีสามวิธีการเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลหนึ่งการสังเกตสังเกตก็คือว่าเขาไลค์อะไรโพสต์เรื่องอะไรอันนี้อะไรอันนี้คือการสังเกต
อืม อืม อืมอืม
เขาชอบทำอะไรอันนี้คือการสังเกตเขาสอบไส้อะไร การสังเกตสองการสัมภาษณ์การสัมภาษณ์นี่คือการพูดคุย
อืม
เราพูดคุยกับเขาสิเขาชอบคุยเรื่องอะไรเป็นหลักหนึ่งสองสาม
อืม
อ่า อันดับที่สามก็คือเข้าร่วมประสบการณ์ อ๋อทำไมเขาถึงชอบเกาหลีอ่ะเราไปลองดูซิว่าเอ๊ะ ความรู้สึกที่เขาดูหนังเกาหลีเป็นยังไงทำไมเขาชอบหนังเนี่ยเพื่อที่เราอาจจะได้เข้าใจพวกเขาใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
เราสามารถเก็บข้อมูลได้สามอย่าง
แต่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
แน่นอนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่มันจะมีเชื่อมโยงไง
อ่า
เขาเรียกว่ากฎของอัลกอริทึมเหมือน Facebook อ่ะ
อืมอ่า
ใน Facebook อ่ะทุกคนอ่ะชอบไม่เหมือนกันหรอกแต่มันจะมีอัลกอริทึมจุดเชื่อมโยง
อืม อืม
แล้วก็เฉลี่ยว่าสมมติห้าคนใช่ไหม ในกลุ่มนั้นมีห้าคนผู้หญิงทั้งหมดเลยห้าคน
อืม
เฉลี่ยแล้วเนี่ยเราถามถามถามอ๋อ มีสามคนชอบเกาหลี
อ่า
สองคนก็ชอบอย่างอื่นไม่ชอบเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็คุยเรื่องเกาหลีก็ได้เราเอาส่วนที่คนมากกว่า
ก็แสดงว่าอันนี้เรียกว่า ถ้าสมมติว่ามีกลุ่มที่นินทาแต่เราไม่ชอบนินทาเราก็ไม่ควรแยกออกใช่ไหมแต่เข้าร่วมด้วยแต่พยายามเปลี่ยน
อ่า เรา
topic จากนินทาไปเรื่องอื่น
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่หรือไม่
เพราะว่าบางทีส่วนมากอ่ะพอเราไม่ชอบนินทาใช่ไหมเราก็จะมองคนอื่นแย่ใช่ไหม
ใช่
เออคือ
หรือไม่ก็เพิ่มกิจกรรมอะไรก็ได้แบบว่ากิจกรรม เล่นอูโน่เงี้ย
อ่าโนโนโนปกติ
ใช่เล่นอะไรก็ได้เล่นอูโน่หรือไม่ก็เพิ่มกิจกรรมที่รู้สึกว่าพวกเขาชอบ
เล่น ROV อย่างเงี้ยอ่ะมาไต่แรงอะไรอย่างเงี้ย
เล่น RV เล่นเกมอะไรอะไรก็ได้
เออ
มันมีกิจกรรมเยอะๆให้เขาให้พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนจุดโฟกัส
ใช่ใช่ จากนินทาไปอย่างอื่น
อ่า ใช่จากนินทาเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า
แต่เราก็แสดงว่าเราก็ไม่ควรหนีออก ถึงออกห่าง
หมายถึงว่าถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์กับพวกเขานะ
ใช่อยากให้เราทำเรื่องที่ดี
เราควรเข้าไป
เข้าไปอยู่ในวงด้วย
ใช่เราควรเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ใช่ต่อต้าน
ไม่ใช่ต่อต้าน
อ่า
ตามน้ำไปแต่พยายามเปลี่ยน topic
อ่าแต่ไม่ใช่อยู่ดีๆเปลี่ยน topic เลยก็
เออนั่นแหละเราต้องเปลี่ยนยังไง
ต้องเป็นทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ต้องทีละต้อง
ลองต้องเก็บข้อมูลก่อนว่าเคยแต่ละคนน่ะชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วถ้าเขานินทาเนวแล้วก็ เออเออเฉยๆเงียบๆอ๋ออ๋อโอเคโอเค
ใช่ใช่ก็แล้วก็อ๋ออ่า เฉยๆเราพยายามเปลี่ยนทีละนิดทีละนิด
อ่า
เปลี่ยน topic ทีละนิด
อ๋อ แต่มันบางทีเมาท์มอยมันสนุกนะเออบางคนพอเราเข้าร่วมด้วยเนี่ย
อืมมันจะสนุกกว่าก็
มันจะห้ามใจเรา <laughs> มันจะห้ามใจเราไม่ให้ไปเมาท์มอยด้วยไม่ได้เข้าใจไหมคือเคยไปเข้าวงแล้วคือพอเราเข้าวงในวงเมาท์มอยเนี่ยนินทาเนี่ยแต่ละคนพยายามทำให้ตัวเองดูดีแล้วก็พยายามทำให้
อ่า อืม
คนอื่น
เขาเอิญดูตกต่ำ
ต่างๆใช่คือเข้าวงดูแบบอ่ะสมมติว่าวันนี้คืออ่ะฟัดชอบชวนคนที่ทำงานไปกินข้าวอะไรเงี้ยวันนี้พอไปกินข้าว คนหนึ่งคนนั้นไม่อยู่พวกนี้ก็นินทาคนนั้น
อืม
<laughs> แล้วพอวันต่อมาพอไปกินข้าวอีกคนนึงไม่อยู่ไอ้พวกนี้ก็นินทาคนนั้นมันก็เลยทำให้เราคิดว่าเออถ้าสมมติว่าพวกนี้รวมตัวกันแล้วเราไม่อยู่มันจะนินทาเราด้วยหรือเปล่าวะ
อืม อ่า
<laughs> สุดท้ายพอเราเข้าวงเราก็ต้อง
ก็แพ้
ตามน้ำไปด้วย
เขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรม
เออมันเป็นแบบ
วัฒนธรรมของกลุ่มใช่ไหม
ทุกที่เลยมันเป็นแบบนั้นที่เท่าที่เคยทำงานนะ
อ่า
คือมันต้องมีนินทาอยู่แล้วอ่ะมันต้องมีนินทาอยู่แล้ว
ก็ปกติ
เรื่องปกติ
อ่าเป็นเรื่องปกติมันต้องมีแบบว่านินทาแต่เราจะเปลี่ยนวัฒนธรรมแบบนั้นอ่ะเราจะเป็นยังไงก็เป็นทีละนิดเป็นทีละนิด
และ แล้วเราต้องนินทาเขาด้วยไหมอย่างเช่นเนี่ยเขาก็ต้องนินทาเราแย่ๆใส่เราแน่เลย
ถามแล้วว่าดีไหมล่ะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้นินทาเขากลับสมมติว่าเราก็โดนตลอดเลย
หมายถึงว่าเราโดนอะไรอ่ะ
ก็เรื่องแย่ๆไงในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ปะมันไม่ได้เขานินทาเรามันไม่ได้หมายความว่าเราต้องนินทาเขากลับนะ
แล้วเราต้องทำยังไงเพื่อให้เราดูดีอ่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกัน
เพราะว่าถ้าสมมติว่า
ถ้าเราดูดีอ่ะเราจะดูดีอยู่ภายในตัวอยู่แล้วคนอื่นจะพูดยังไงอ่ะถ้าเราดูดีเราก็ดูดีอยู่แล้ว
อ่า ไม่ถึงว่าคือถ้าสมมติว่าถึงแม้เราทำดีเท่าไหร่แต่พอในวงเขานินทากัน เราไม่ได้อยู่ในนั้นสุดท้ายถึงแม้เราทำดีเท่าไหร่เขาจะมองว่าเราแย่
อ๋อ หมายถึงว่าเราทำดีเพื่อต้องถามว่าเราจุดประสงค์คืออะไร
ถึง เราทำงานดี
อ่า
เราทำงานดีใช่ไหมแต่สุดท้ายพวกเขานินทาเราเราไม่เคยไปนินทาเขาเลยนะ
อ่า
เขานินทาเราสุดท้ายคนทั้งร้านก็จะมองเราว่าเราแย่
หมายถึงว่าเราอันเนี้ยปัญหาคือความสัมพันธ์ไม่ใช่เกี่ยวกับการทำงาน
ใช่ความสัมพันธ์กระทบต่อความทำงานเพราะว่าพอพวกเขานินทาพวกเขาสนิทกันใช่ไหมเขานินทาแล้วทุกคนทุกคนนินทาสมมติว่าถ้าสมมติว่าหัวหน้าที่ไม่เป็นกลางนะหัวหน้าที่ไม่เป็นกลางอย่างเงี้ย
หมายถึงว่า
เขาเข้าร่วมด้วยแล้วก็มีคนนินทาเราอะไรพวกเนี้ยสุดท้ายถึงแม้เราทำงานดีขนาดไหนเจ้านายก็จะมองว่าเราแย่เพราะเขาไปฟังว่าลูกน้องเนี่ยนินทาแบบนี้แบบนี้ว่าเออกูดูทำงานแบบนี้แบบนี้นะถ้าสมมติว่าเราไม่
อ่า อืม ทำงานดี อ่า
เข้าไปนินทาเขากลับด้วยไปหาข้อเสียของเขาด้วยแสดงว่าเราก็โดนเอาเปรียบดิ
หมายถึงว่า
ใช่ไหม
ทำงานดีเนี่ยมันต้องมีการประเมิน
เออแต่
ฟัดรู้ได้ไงว่าฟัดทำงานดีมันมีฟัดได้รางวัลไหม
ก็มี ชื่นชมบ้างแต่ประเด็นก็คือในที่ทำงานไม่มีการประเมินอะไรแบบนี้ไง
ใช่
เจ้านายฟังสิ่งที่คนนินทา
ใช่
แล้วต้องทำยังไง
แต่เป้าหมายของเราทำงานคืออะไรอ่ะ
เป้าหมายทำงานทำงานให้มีความสุข
หมายถึงเป้าหมายในการทำงานของเราให้มีความสุข
เออทำงานให้มีความสุขไม่อยากทะเลาะไม่อยากไปนินทาใครคือพอเราคิด
เขาวิธีง่ายก็คือก็หนึ่งก็คือเปลี่ยนสถานที่แต่ถ้าหากว่าถ้าจะเอาแบบยากๆชอบอะไรแบบยากๆก็คือเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้
อ่า
เปลี่ยนวัฒนธรรมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
เข้าไปคุยกับพวกเขา
เปลี่ยนกับจานินทาเปลี่ยน topic เป็น อะไรก็ได้ทำกิจกรรมเล่นนู่นเล่นนี่เปลี่ยน topic ไป
ไหมไม่ถึง
แต่ถ้าเอาง่ายสุด
อ่า
ก็ออกจาก
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
องค์กรนั้นใช่ออกจากองค์กรนั้นไปองค์กรอื่น
แสดงว่าทนไม่ได้เพราะองค์กรอื่นก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
แต่มันอัตราไม่เหมือนกันไง สมมติ100%เราอ่ะเราต้องยอมรับได้ว่าทุกองค์กรมันจะมีแบบนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับอืม
แต่ต้องถามตัวเราเองว่าเรารับได้กี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าในองค์กร100%เนี่ย
อ่า อืม
คนที่ชอบนินทา เรารับได้แค่30%
อ่า
เราต้องมีว่า เราจะรับได้ยังไง
แต่ที่สังเกตส่วนมากนะ ปัญหาที่ที่ทำงานที่เกิดการเมืองที่ทำงานเนี่ย ที่เขาชอบนินทาเนี่ย ที่ทำงานนะไม่มีตัวประเมินตัวชี้วัดที่ชัดเจน อันนี้เกี่ยวไหม
หมายถึงว่า
อ่ะอย่างเช่นเหมือนพอฟัดทำงานสตาร์บัคอ่ะ ที่สตาร์บัคมันจะมีตัวประเมินชี้วัดที่ชัดเจนแล้วเออคนนี้ทำงานดีคนนี้ทำงานไม่ดี
อ่า อืม
ใช่ไหมแต่พอมาอีกร้านหนึ่งร้านกาแฟทั่วไปเนี่ยมันไม่มีการประเมินแบบนั้นสุดท้ายหัวหน้าวัดใครดีหรือไม่ดีมันก็เกิดจากการนินทาเขาพูดกันในร้านยังไงเขาว่ากันยังไง
อืม อ๋อก็แสดงว่าเป็นการทำงานที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ
ใช่ไหมแล้วปัญหาก็คืออย่างนี้ เราไม่เคยไปนินทาใครไม่เคยไปจับผิดใครเข้าใจไหม
อืม
คือเขาทำผิดเราก็เตือนแต่เราไม่อยากไปนินทาเขาเลยอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายแต่เขามานินทาเรา
อืม
เขาจับผิดเรานินทาเราทุกอย่างแล้วเราทำผิดนิดหน่อยเขาก็นินทาสุดท้ายในสายตาหัวหน้า เราเป็นคนดูแย่
อืม
ใช่ไหม
หมายถึงว่าหัวหน้าไม่ได้มีประเมินเหมือน
ใช่เขาฟังจากลูกใช่ใช่เขาฟังจากลูกน้องที่ชอบนินทาไง
มาตรฐานทั่วไป เราแค่ฟังจากลูกน้องผลสะท้อนจากลูกน้อง
สุดท้าย เออไอคนที่ทำงานไม่ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะแต่เขาชอบนินทาเขานินทาเก่งจับคนผิดเก่งก็จะดูดีในสายตาหัวหน้าแต่คนที่ทำงานเก่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ชอบนินทาก็ดูแย่ในสายตาหัวหน้า
อืม อืม ใช่
ทีนี้เราต้องทำยังไง
หมายถึงว่าเราอยากอยู่ต่อไหมล่ะ
สุดท้ายต้องออกเหรอหรือต้องออกเหรอหรือว่า
ไม่ใช่เราชอบแบบง่ายหรือว่าชอบแบบยาก
ชอบแบบเนี้ย
ชอบทำงานแบบง่ายแบบง่ายก็เราออกจากตรงนั้นเลยดีกว่า
ออก ออกจากตรงนั้นเลย
ปกติคนปกติทั่วไปก็ไปมันมีหลายสถานที่หลายหมื่นสถานที่หลายล้านที่ทำงานอีก
อืม
ที่ มีมืออาชีพมากกว่านั้น
อ่า
ใช่
แต่ก็กลับไป topic เดิมหัวข้อเดิมที่พี่ฟิกบอกเมื่อกี้ก็คือ เป้าหมายของเราต้องการอะไร <laughs> เออเออเป้าหมายของเราต้องการอะไร
ใช่เราต้องดูว่า จุดหมายปลายทางที่เราสมัครอ่ะ
สมัครอะต้องการอะไร
เราสมัครทำงานตรงนี้อ่ะเราต้องการอะไร
เออเงินเดือนดีแต่ว่าเอาตรงนี้มันไม่มีเงินเดือนดีเท่าที่อื่นแล้วก็ต้องยอมทนถ้าสมมติเราเออตรงนี้
ใช่
งานมันดีว่ะเงินเดือนมันดีแล้ว toxic ก็ไม่เป็นไรอะทนดีกว่า อันนี้เป้าหมายแล้วถ้าสมมติว่าเป้าหมายเราหาเงินเดือนใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเป้าหมายเราอยากได้สภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็คุณออก
อืม อืม
<laughs> หรือเปล่า
ใช่ต้องถามตัวเราเองว่าเป้าหมายอันดับแรกคืออะไร
อ่า
list เป้าหมายอันดับที่สองคืออะไร
อืม
อันดับแรกคือเงินเดือนดีเงินเดือนดีของเราเนี่ยหมายถึงอะไร20,000หรือว่า30,000
20,000อ่ะ
20,000 หมายถึงว่าเราตั้งก่อนนะ
อ่า อ่า
เป้าหมายของเรา อันที่สองสภาพแวดล้อมที่ดีสภาพแวดล้อมที่ดีที่หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนไม่ชอบนินทาเหรอหรือว่า
อืมคนที่ชอบนินทามีการประเมินที่ชัดเจน
ใช่
ซึ่งเท่าที่พัฒทำงานมา หาแบบนี้ยากมาก ถึงแม้จะมีการประเมินที่ชัดเจนก็ต้องมีที่ทำงานที่ toxic อ่ะ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่ที่ว่าเราอ่ะต้องรับมือยังไงมันมีหนังสือในการรับมือคนพวกนี้อยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องปกติ อ่า
ก็คือเราไปหาหนังสืออะไรนะ
ถึงอะไร ถึงจะโมโหก็อย่าเถียงกับคนโง่
ใช่แล้วก็
<laughs>
อะไรนะ หนังสือที่อยู่ในวงล้อมคนโง่อะอะไรนะ The Idiot อะอยู่ไหนแล้วหนังสือ นี่ไง วิธีเอาตัวรอด ในวงล้อมคนงี่เง่า
อ่า
เนี่ยเขาบอกเลยเนี่ยแต่ละสีอ่ะคนหลายคนอ่ะมันมีหลายสีใช่ไหม
อืม
สีแดงสีเหลืองสีขาวสีฟ้ามันบอกเลย
อืม
ว่าเราจะเอาตัวรอด คนงี่เง่าพวกนี้ยังไงในที่ทำงาน
อืม
เนี่ยหนังสือมันเป็นเรื่องสำคัญมันเหมือนคู่มือไง
อืม
เราต้องเจออยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะรับมือกับคนพวกนี้ยังไง
อืม
ถ้าหากว่านายกเนี่ยมัวแต่คิดว่าโอ้นู้นินทานี่นินทาเขาก็เป็นนายกไม่ได้
อืม
ถูกต้องไหมแต่เขาอยู่มองที่ปลายทาง
<laughs> นายกไหนนายกไหนนี่